ค่ะมื้อนี้มาตามแม่เขียวหน่อย วันพุธที่ผ่านมาเพิ่นฝันเกี่ยวกับล้อหนึ่งออกอายุ 73ออกเต็มๆเนาะค่ะแม่นคักแม่นแน่ สุดยอดอีหลี มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอีกแล้ว ฝันเกี่ยวกับคลอดลูก จะเป็นแม่เขียวคลอดลูกหรือว่าผู้ใดคลอดมาไปตามความฝันแม่เขียวหน่อยได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เขียวคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ
จ้าสวัสดีจ้า
เลขแม่เขียวฝันเห็น รัชกาลที่หนึ่งเนาะ
จ้า
เอฟซีกับหลายคนก็เว้ากับหมอรวยอยู่
มีใส่ว่า
ว่าแม่รัชกาลที่ ห้าบ่เพิ่นมีหนวดส่งมาว่าซั่น แต่ในนั้นเพิ่นบอกว่าเป็น
อ๋อ วันจักรี
วันจักรีเนาะ
อืม
ผมเลยคิดว่าเป็น รัชกาลที่หนึ่งครับเนาะแม่นอีหลีเนาะ นะครับ73เบิ่งเกิงครับเรียกว่า37 73เนาะ
จ้า
ถือว่าเขาเต็มๆนะครับ เลขแค่หาคู่เนาะ บ่รู้ว่า FC ถึงนำบ่ เขาเน้นกันอยู่แค่ มีหาคู่เนาะไม่เขียวน้อยเนาะ
จ้ามีแค่นี้ล่ะที่ลง
วัดตัว73ก็ตั้งหมู่นี่เด้เสียงเบิดเนาะ
<laughs> เขียนแดงแล้วก็วงไว้ว่าติ
เออ
วงมึงเกิงเนี่ย
FC ก็เป็นเงียบๆพวกมันเนี่ยเนาะ เอา พี่น้องที่ว่าเรียกหลายตัวด้วยอาจจะ แบ่งใจให้รอหาก็ได้
จ้า
<laughs> ก็เลยว่าได้กันเนาะ
วันเกิดก็มีแต่วันเกิดกับวัน ตายเนาะ อันความหมายของเพิ่น
ให้ฝันว่าเกิดนั่นก็คือมื้อเกิด
อืม
แล้วก็อายุเพิ่นเท่าใด คนส่วนใหญ่
73เนาะส่วนมากคนส่วนใหญ่ก็สิตีไปคันวันเกิดก็สิตีใส่อายุกับวันเกิดนะ
แต่พศนี่คนเป็นมันส่วนใหญ่เขาสิมักออก แต่คนเป็นฝันว่าตายมักจะออก
จั่งออกพ.ศ.
พศ
อืมคัน
ให้คนตายฝันว่า ให้ฝันว่าเกิดหรือฝันว่าเป็นนี่สิมักเป็น มื้อเกิดกับอายุเนาะ
อายุ
แม่นเป็นมื้อเกิดกับอายุ
ตามสังเกตเนาะ เห็นว่าเอื้อยหมอรวยฝันว่าหมอรวยตาย ออกพศเต็มๆเลย3ตัวแตก
ออก กับออกวันเกิดเนาะ
ติ
25 24น่ะ
เกิดวัน
มันก็ออก252นะ
ติอืม
อายุอันวันเกิดข่อยมื้อเกิดข่อยก็225
25
อืม
มันออก3ตัวทั้ง2ตัวเลย
แม่นได้บ่
บ่
เอ้า
ข่อยก็ซื้ออยู่44กับอัน สไอ้
บ่หมายถึงว่าเลขอัน
25ได้บ่
ที่ว่ายายหอยฝันว่าแต่ได้ตัว
ได้ ก็
ติ
ได้10 บาท
อ๋อ
แต่หมายถึงว่า ข่อยก็ไปเน้นอันนั้นหลาย44กับ24พศ ผมบ่ได้ไปเอา2ข้างหน้ามันน่ะนะ
อืม
แม่นโอ้บัลลังก์ให้เฮาฝัน เกี่ยวกับคนเป็นคนตายเนี่ยเฮาเอาเบิดทุกตัวเด้อ25ก็ต้องตัดเลน
อืม
สังเกตแล้วหลายเที่ยแล้ว เพราะว่าเลข25มันเป็นประจำเลยไอ้เกี่ยวคนตายเนี่ยคนที่มักเอาถิ่มนะเชื่อแต่ตัวไทยอย่างเดียว
แม่นอยู่
แต่ว่าก็มักออกแต่25ได้บัดนี้
แม่นอยู่มักแต่ไปออกหน้าเนาะ
25 24 จังซี่แหมแต่ว่าให้เป็นผู้เฒ่าสมัยเก่าเนี่ยซุมสมัย24น่ะมันก็สิเป็น24ไปเลยจังซี่แหม
อืมมักแต่ แม่นอยู่
บัดนั้นเราต้องจำใส่กันเด้อ เอาบัดนี้ ก็ถือว่าแม่เขียวเขาเต็มๆเนาะ7337นะครับก็มาตามต่อกับฝันใหม่ล่าสุดของเพิ่นดวงเพิ่นมาแล้วเด้อพี่น้องวันนี้จอดไม่มีเขียวดีๆนะครับดวงมาแล้วนะครับตั้งแต่ไปขอปูเริ่มฝันแม่นคือเอาแล้วเนาะ
จ้ะ
เริ่มจะ แม่นทุกวันแล้วเด้อนะ มื้อนี้ยังฝันดีครับนะ
แวงเอา บ่เป็นเนาะ
ฝันดีครับงวดนี้นะครับเอาให้ได้งวดนี้
<chuckles>
คลอดลูกแล้วพี่น้องเอ้ยคลอดลูกแล้วมาแล้ว
คลอดลูกแต่ว่าบ่แม่น
FC คอมเมนต์มาหลาย
อัน
ไม่เขียวฝันคลอดลูกด้วยเจ้าซั่นนะก็ว่า
คลอดลูกคืองวดนั้นเนาะ
ฝันคลอดลูกใดคือเฮ่สุเทียเนี่ยนะ เอาวันนี้ยินว่าฝันคลอดลูกแล้วอีกยังคลอดเราไปตามไม่เขียวครับไม่เขียวฝันได้ครับผม
จ้ะ <chuckles> อันว่าหมาอีหมีหมาอีหมีมันมาเคาะประตูเอิ้น เวลามันนั่น หิวข้าวอิหยังมันก็สิมาเคาะเคาะเคาะเอิ้นบัดนี้ สงสัยมันเจ็บท้องออกลูกเนาะในความฝันว่ามันท้อง บัดนี้มันเลยมาเคาะประตูเอิ้น โดนเติบเลยเปิดประตูออกไปมันเลยเห็นหมาน้อย สองตัวมันออกลูกอยู่อั่นหน้าสองตัวบัดนี้ก็เลยไปอุ้มเอาหมาทั้งสองตัวเลยเห็นไหม
ไม่เขียวอุ้มเอา
แม่น
อุ้มเขียว
แม่น
สองตัวเลยตัวสีแดง
จ้ะ สีดำขาวคือแม่มันนั่นแหล้ว ดำขาว ดำขาวมีสองสี
ที่แรกก็ฝันคือใครมันมาขอประตูเคลียร์ประตูเนี่ย
แม่นมันเคาะ มันเคาะอยู่แล้วเวลามันนั่น เห็นอิหยังเวลามัน ย้านอิหยังอีหมีมันสิมาเคาะป๊อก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  ประจำอยู่แล้วจนว่านึกว่าคนพู้นน่ะเออ
เป็นเรื่องปกติของเขา โอ้เลี้ยงกินก็เป็นสั้น
แม่นเรื่องจริงก็เป็นจั่งซั้น
ในฝันก็คืออ่านเสียงคอกัน
แม่นมันมาเคาะเอิ้นล่ะว่ามัน ประมาณว่า เจ็บท้องสิออกลูกแต่ว่า อันเรื่องจริงน่ะมันบ่ทันพอสิออกลูก มันก็
ยังมาหน่อยอยู่
เป็นสาวแล้วล่ะเป็นสาวแล้วเดะเป็น
สาวอยู่ท่าน ท่านมีสามี
บ่
<laughs>
<chuckles> มีแต่บักอั่นหน้ากากนั่นล่ะ มันแฮ่งบ่ทันได้ติด นั่นล่ะอันนี้ พอออกมาเห็นหมาน้อยสองตัวนอนคอนลอนอยู่กับแม่มันอยู่แม่มันกำลังเลียเลียเลียก็เลยอุ้มเอาสองตัว
เป็นได้ต่อไปนะ
ก็บ่เป็นจั่งใดต่อแล้วก็รู้เมียก็ตื่นเลย
อันเนาะแต่แสดงว่าจบอยู่บังอุ้มหมาน้อยสองตัวเนาะ
นั่นล่ะ จ้ะ
ค่ะ
อยู่หน้าบ้านบ่
แม่นอยู่ประตูข้างหน้านี่
เอาเดี๋ยวขออนุญาตไปส่องเลขบ้านเลขไม้กัน
จ้ะ
ได้ยินข่าวว่าไปเจอมาไหม
<chuckles>
เห็นบ่
จ้ะแม่น
นะให้พี่น้องคนนั้นนะเมื่อกี้เฮา ได้ยินข่าวคนไปได้ป้ายทะเบียนบ้านมาใหม่เด้
<laughs>
นี่
เออคืองามจ้ะ
เห็นเราไปงานใหม่เพิ่นเลยได้มาพี่น้อง 244/3นะครับ โอ้
ปลาเงินปลาทอง
ฝากเงินฝากทองด้วยวัน
ปลาเงินปลาทองมั่งมีเงินทองเอ้ย
<laughs> เนาะ ชัดเจนนะเรื่องบ้านเนาะบ้านเนี่ย
ชัดเจนคักแล้วบัด
แต่เก่ามันบ่มีเด้สาม มันหลุดมันหลอกเนาะ
แม่นสามมันหลอก
เลย เอาให้เห็นเลยบัดทะเบียนบ้านเนาะ แต่ว่าเขาก็สิมีกันจักหน่อยพี่น้องสิกันบ่ หน้ากันอยู่เด้สังเกตเรื่องหมาเนี่ยหมอเลยก็ เขาก็กันจักหน่อยเนาะ
กัน
หลัก
กันแล้วก็ตีโลดผู้ตีแม่น
ๆว่าผู้ใดตีแม่นบัดนี้เนาะเนาะตี
พอรวยเขา FC ก็ว่าตีแม่นอยู่เดะล่ะ
เด้อเอาก็รอเบิ่งเนาะเอาขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะ
ตีตามที่
วันนี้เลขตีเด้อบัดนี้
มาเป็นหยังสี่เด้
มากันเนาะ มาก็4เนาะ บางคนก็ตี4บางคนว่าแมวหาหมา6
หมาน้อย
หมาน้อย หมาน้อยก็สิ1บ่
สี่หนึ่ง
หนึ่ง
มันก็สิตีได้4 2
หนึ่ง
2 1
สองสาม ครบแล้วเดะล่ะ42กับ21เนาะ
สามตัวก็4 2 1แล้วสิเอา โอ้มันจะเป็นไร
สี่สอง
อ่ะจำนี่ล่ะ
42กับ21
4221เลขตีหมาน้อยเด้อนะครับ หมาน้อยเนาะ ในเดียวเด้อหมาน้อยหมอเลยตี42 21มันเขียนน้อยอุ้มเนาะ
สองน้อย
อุ้มเออเขาอุ้ม
อุ้มหาเด้เขาต้องตีอุ้มหา
ติ
อุ้มหา ไอ้ตีสามตัวว่าอุ้มหมาหรือจะเป็นหมา ไม่
151ติซั้น
บอกก็อาจจะเป็น
หมาน้อยสองตัว
542ใช่ไหมเจ้าน้ำซีใช่ไหม
ติ อืม
เจ้าน้ำซีหมาสองก็ได้5 542
นั่นล่ะ
ก็สิประมาณนี้แหละวนอยู่เนี่ยตีน้ำหมาหน่อยดีเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขบ้านน่ะแต่ว่าตัวหลักคือต้องเลขบ้านเป็นตัว
แม่น จ้าตัวหลักเลขบ้านเพราะมันมา
มีเขียวคิดว่ามักตัวใดบัดน่ะ
เลขบ้านเป็น
ออกอยู่หน้าบ้านเลย
เลขบ้านน่ะ
ก็มัก24
กับ44เนาะ
กับ44
43ก็เดี๋ยวแต่พี่น้องกันเนาะ
จ้า
ถ้าก็ดีดีได้กันเด้ <laughs> เอาดีดอกแต่ว่าก็เสื้อรถ
นั่นล่ะ
หรือให้วงอีก อ่ะวงก็ได้เนาะ แต่ว่ามาเลยซื้อไปได้เนี่ย มาเลยซื้อ24 44 43 นี่ซื้อวัดแน่นอนอยู่แล้วเนี่ย
ติ โอ้
มันสิได้สามตัวเนาะ
พี่ จะอาจจะบ่วงเบิดซื้อ
มันได้สามคู่เท่านั้น
แม่นอยู่
แต่ว่าพี่น้อง ซื้อบ่โลดดีที่สุด
เนาะ
เขาอาจจะเป็นเน้นหลักๆเนี่ยว่า44กับ24เนี่ยเพราะเป็นเลขบ้านแท้เนาะล่ะ
เออตีเอาแยกเอาในอั่นตัวแดงๆนั่นล่ะเนาะ
โอ้รุ่น23ก็บ่ต้องปานนั้นหรอกมั้งเนาะ
จ้าลืม23อีกคู่หนึ่งติ
ก็บ่น่าปานนั้นมั้ง บ่น่าโดดความไปไกลปานนั้นดอก เอาบ่
แม่นส่วนมากมันสิ
บ่ไปปานนั้นเนาะ
มันบ่ความดอกคิดว่า
เขามันมักจะรอได้ถ่ายใส่กันนี่แหละ
มาหน้า
เอา
43ก็เอาแล้ว
พิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
มันสิหลายตัว มันบ่มีบ่เอาบ่มันสิบ่หมานเงินแต่เที่ย
<laughs> สิบ่มา
ไม่เขียวฝันแล้วฝันอีกเขาว่าค่อยนั่นเนาะบ่ค่อยได้ กำลังใจจาก FC ช่วงนี้เพอเดี๋ยวมันหลายตัว ก็เลยบ่อยากตีหลายปานใดเนาะ
จ้ะ
เอาวันนี้ฝันว่า
เจ้า
หมาสิหยังก็
อีหมี
หมาอีหมีมาคลอดลูกอยู่หน้าบ้านมาเกี่ยวประตูนะครับคลอดลูกสองตัวออกใหม่ๆกำลังเลียลูกอยู่ แม่เขียวน้อยเลยเปิดประตูมาเบิ่งนะครับเห็นเป็นหมาน้อยสองตัวอุ้มเอานะครับอุ้มเอาก็เลยตื่นเนาะ
จ้ะ
มาคลอดตรงหน้าบ้านเลยเด้อ
แม่น
หน้าบ้านเลขที่นะครับ
หน้าบ้านเลยหน้า
244หมู่3นะครับมาเลยเก็บทับ3ตัดให้24 44แล้วก็43ส่วนหมาน้อยมาเลยตี42กับ21เนาะนะครับ
จ้ะ
พี่น้องก็ลองพิจารณาตีซอยมาด้วยนะหมาน้อยนี่ น่าจะเป็น ประเด็นตัวหนึ่งน่าสนใจอยู่กับเพิ่นได้อุ้มเอา2ตัวนี่ล่ะ
จ้ะ
ก็ลองตีซอยกันคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ มาเลยก็ตีไงก็ประมาณน้อยมี4ขาเนาะ
เนาะ
ก็42 41นี่ล่ะหมา2ตัวนะครับเนาะ
นี่
หรือพี่น้องจะอุ้มตีอุ้มตี แต่ใดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาซอยกันนะครับมันสิหลายตัว
ออกแล้วบัดนี้หมาอีหมีมาออกลูกแล้วมันสิค้ำสิคูณบ่ อันจะซื้อเลขสี่ตัวก็นั่นตัวแดงจึ่งครึ่งเรียงยื่นซื้อไปเลยเนาะ
เนี่ย 42 43 แม่นครับ
2443 ก็ตัดใน เลข
น้องไงคลิปนี้
บ้านเลขที่เด่น เด่นอยู่บ้านเลขที่
วันเลขที่กับหมาน้อยนี่ล่ะ
จ้ะ
วิเคราะห์เอาดีของมันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องก็ถามหามาเรียกร้องมาเดือนแล้วมันก็ไม่ดีสำหรับการคลอดลูก
บ่
ฟันคลอดลูกต่อว่าติ
อัน
เออ
ว่าอีหมีมาออกแล้วบัดนี้
เพิ่นว่า แม่เขียวฝันจะคลอดลูกเด้อเพิ่นว่า
ฝันแล้วว่าติ
ฝันแล้วเด้อพี่น้องคลอดลูกแต่ว่าเป็นหมาคลอดลูก
แต่ว่าบ่แม่น
ก็ถือว่าเป็นลัทธิเดียวกันก็ถือว่าน่าสนใจ
จ้ะ
น่าเล่นจะได้ตัวนี้
อ่า
เนาะ เกี่ยวกับหมาคลอดลูกนะหน้าบ้านเนี่ยนะ มันมาตีใส่แล้วมาหากินน้ำบ้านน่ะเนาะ
หากินนำหมา
เอาเดี๋ยวดีเนาะ
คันแม่นอั่นหมอรวยตีว่า อุ้มเป็นหาเนาะกับ หมาสามตัว
เอาแม่นำบ่
กับแม่มัน
น้องแม่นำบ่
ก็สิ53แต่ว่าก็อันคิดไปเว้าไปซื่อดอก
เนาะลองวิเคราะห์แล้วพี่น้องผู้ทุนหน่อยก็เล่นบ้านอะไรอย่าไปตีคิดทั้งหลาย
จ้ะ แม่นเล่นบ้านเลขที่
ได้เป็นได้
สี่โตไปโลดได้
ได้เป็นได้
ได้เป็นได้เอาเป็นเอาไปรวดเนาะ24 44 43เท่านี้แหละ
จ้ะ
เอาแต่บ้านเลขที่เนาะมันจังบ่
จ้ะ
ผู้ทุนหน่อยเด้นะครับผู้คนมีทุนผู้คน
สับสน
นักตีเลขคนก็ตีเอาเองดอกเอานะครับ ขอให้ช่วยมานำแม่เขียวน้อยในวันนี้เด้อนะครับสรุปว่าแม่เขียวน้อยนะครับฝันนะครับได้ยินเสียง อิหยังมาเคาะประตูป๊อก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 นะครับก็คิดแล้วว่าเป็นหมาหมีเพราะว่ามันเคยเคาะแบบนี้เนาะเคยเคาะแบบนี้เคยเห็นแบบนี้ก็เลยออกมาส่องเบิ่งออกมาส่องเบิ่งก็เห็น
หมาอีหมี
หมาหมีกำลังนะครับกำลังให้นมลูกบ่
เลียลูก
เลี้ยงลูกซื่อๆเนาะบ่
มันหัวก็ออก
ให้นมเนาะ ครับกำลังเลี้ยงลูกอยู่ไอ้เขียวน้อยก็เอ้า ไปคลอดลูกตะเหิงไปมีสามีตะเหิงเนาะ
นั่นล่ะ
นะครับ เพิ่นสิว่านั่นก็อยากลามก <laughs> เลยเอาสามีแทนนะครับ
ค่ะ
มานี่ ก็เลยอุ้มเอานะครับสองตัวเลยนะครับ
ค่ะเลยอุ้มเอา
ก็เลยตื่นอยู่หน้าบ้านเนาะ
พออุ้มได้แล้วก็เลยตื่น อุ้มเอา
เอาเขาแล้วพี่น้อง ช่วงมันมานวลนี่รวยยกช่องนะครับ ตีให้มันได้นะครับ ตีบ่ได้ก็เอาเรียกบ้านได้แขนๆโลดนวลนี่
จ้ะ
รวยๆยกช่องครับ ก็ได้ไปแก้บนเด้อ มีแก้หน่อยเด้อ
แม่น วันศุกร์นี่เนาะ
ครับ
วันศุกร์นี่ล่ะ
ก็ได้ไปแก้บนเด้อนะครับ รวยๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาธุ